สวัสดีครับจากร้านกุญแจช่างคมศักดิ์นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu มังกรทองนะครับ ลูกค้ามีรีโมทเดิมกันขโมยเป็นห้อยแยกนะครับรีโมทพังแล้วนะครับ ทีนี้ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นรีโมทเซ็นทรัลล็อกนะครับแบบกุญแจพับเก็บก้านได้นะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบนะครับเซ็นทรัลล็อกจากรีโมทก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ล็อกนะครับ สังเกตที่ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ กดล็อกครับ เดี๋ยว test ระบบสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นก้านตรงรุ่นนะครับ เรามีก้านแบบตรงรุ่นให้นะครับ Isuzu มังกรทองนะครับ ไม่ต้องตัดแต่งนะครับ เรามีก้านแบบตรงรุ่นให้เลยนะครับ เสียบนะครับ บิด on นะครับ เช็คเกียร์ว่างนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยครับ กล่องเซ็นทรัลล็อกของเรานะครับ มีระบบล็อกให้อัตโนมัติ และปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ออกตัวไปแตะที่เบรกนะครับ เซ็นทรัลล็อกจะล็อกให้อัตโนมัติครับ และเมื่อเราดับเครื่องยนต์นะครับ เซ็นทรัลล็อกจะปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับ เป็นการ safety ไม่ให้ใครมาเปิดประตูรถเราในขณะที่เราขึ้นรถสตาร์ทนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งรีโมทรถยนต์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านกุญแจช่างคมศักดิ์นะครับ เบอร์โทร 0618295493 และเบอร์ 0948295932 นะครับ สวัสดีครับ